ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Daily Art Show ค่ะโอ้ยตอนเล่นทำให้ท่านประหลัดเหนื่อยเลยวันนี้อยู่กับท่านได้ทั้งชั่วโมงเลยอะค่ะท่านคะ
<laughs> ยินดีครับยินดี
จนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยท่านยังมีโครงการอะไรอีกบ้างคะท่านในฐานะของหมวกของปลัดก่อนนะคะจะมีโครงการอะไรของกระทรวงบ้างคะ
ก็มากมายนะครับผมคิดว่าเรื่องของกระทรวงเนี่ยมันมีทำไม่รู้จบอยู่แล้วแต่ว่าเราจะมีการ
ค่ะ
ประกวดทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่านิยมไทยซึ่งเป็นนโยบายของทางรัฐบาลของท่านนายกอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การประกวดทั่วประเทศเนี่ยจะมีลักษณะของการประกวดในเรื่องของศิลปะท้องถิ่นศิลปะการแสดงเรื่องของวรรณกรรมเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์แต่ทำให้ตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีหลากหลายยุคหลากหลายวัยที่จะเข้าร่วมได้นะครับอันนี้เป็นการสร้างพลังของคนในพื้นที่ด้วยทั่วประเทศอีกประเด็นหนึ่งแล้วก็จะมีการเรื่องของการประกวดในเรื่องของการใช้สื่อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะมีโครงการสื่อเด็กไทยกับไอทีนะครับซึ่งจะมีการจัดที่สยามพารากอนอันนี้ก็จะมีการให้เด็กเนี่ย
อื ม ค่ะ
ได้ส่งคลิปเข้ามานะครับในเรื่องของการตีโจทย์ต่างๆนะครับในเรื่องของค่านิยมไทย
อืมค่ะ ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเยาวชนวัยรุ่นเนี่ยจะมีโอกาสที่เขาจะได้ให้อะไรบางอย่างหรือเสนออะไรบางอย่างให้กับภาครัฐนะครับจะได้มีพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะแสดงออกได้
ค่ะ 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 ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่คุยกันตรงนี้ว่าภาคต่อไป
ค่ะภาคต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง
จะมีการทำอะไรก็คงมีการเตรียมการที่จะเอางาน โบราณวัตถุ ชิ้นใหม่ๆนะครับแล้วก็ศิลปินอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาสร้างผลงานแล้วก็จะมีการเปิดพื้นที่ใหม่นะครับที่เป็นหอศิลป์
ค่ะ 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 ค่ะ
ของกระทรวงเนี่ยบริเวณพื้นที่ของศูนย์วัฒนธรรมนะครับอันนี้คือในอนาคตอีกประมาณสักปลายปีนี้ปลายปีหน้านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ช่วงที่จะเตรียมการ ในช่วงปีใหม่หรือเข้าช่วงปี 58 นะครับเราก็จะมีการปรับพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชั้น2เนี่ยของหอศิลป์ ที่ราชดำเนินเนี่ยนะครับ
ค่ะหอศิลป์ราชดำเนิน
เป็น ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน
อ๋อ
ซึ่งจะมีเรื่องของดีไซน์เรื่องของการออกแบบไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้านเรานะครับทำให้ดูตื่นเต้นมีกิจกรรมสัปดาห์หนึ่งมีกิจกรรมเรื่องแฟชั่นเรื่องอาหารนะครับเรื่องภาษา
ค่ะ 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 อือฮึ
เรื่องของ ความเชื่อหลากหลายเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรากำลังผลักดันแล้วก็มีความตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ส่วนช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเราจะมีการจัด
ค่ะ
หุ่นโล
อืม
กที่ มาจาก 74 ประเทศนะครับ
ค่ะ
แค่นักแสดงเชิดหุ่นนี่ก็ประมาณ 1,000 คนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะมีการจัดทั่วกรุงเทพนะครับ
โห ค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจครับ
ค่ะ ท่านคะแล้วในส่วนของส่วนตัวล่ะคะท่านยังมีโปรเจกต์อะไรไหมในฐานะของภัณฑารักษ์
อ๋อส่วนตัวตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า โครงการที่เราเตรียมการเนี่ยนะครับในส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่า อยากจะเขียนหนังสือด้วยแล้วก็อยากจะจัดงานที่อาจจะบอกว่า ศิลปินที่ เขาสนใจในเรื่องของ มรดก นะครับอยากให้เขาเนี่ยมาทำงานอย่างจริงจังเลยนะครับจะมีงานที่ศิลปินเนี่ยอย่างบางคนไปศึกษาเรื่องของพระพุทธรูป
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เรื่องของไตรภูมิกถา
ค่ะ
เรื่องของ อุดมคติต่างๆเนี่ยทำงานออกมาเป็นโครงการเป็นลักษณะที่ว่าใช้เวลานะครับแล้วก็ความตั้งใจแล้วเราก็จะจัดพิมพ์เป็นหนังสือเป็นโครงการออกมาให้เพื่อเป็นการเผยแพร่อันนี้ก็เป็น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
งานภัณฑารักษ์กึ่งวิชาการนะครับซึ่งคงต้องทำออกไปแล้วก็หนังสือที่จะออกมา
ค่ะ
2-3 เล่มต่อไปนี้ก็คงต้องทำเป็นภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพื่อเผยแพร่ให้กับน้องๆได้มีโอกาสในการที่จะอ่านเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะแล้วก็อาจจะเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
digital book ต่อไปในอนาค่ตนะครับ
นี ก็คงจะต้องแบบว่านะคะรบกวนท่านละค่ะนะคะได้ให้เพราะว่าจริงๆแล้วทางดาราลี่เราเนี่ยมีโครงการที่มอบห้องสมุดดิจิตอลอยู่แล้ว
ครับครับ ใช่ใช่ครับ ครับใช่สนใจตรงนี้ครับ
นะคะ ท่านคะถ้าเกิดยังไงเนี่ย แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะได้มีโอกาสได้เห็น ผลงานของท่านบ้างไหมคะหรือว่าท่านแขวนภูกันไปเรียบร้อยแล้วคะ
อ๋อ แขวนทั้งพู่กันแขวนทั้งวิดีโอมาหมดแล้วแขวนไปหมดแล้วแต่ว่าคิดว่า
ไม่เพราะว่าโยคิดว่าต้องมีแฟนคลับที่ติดตามและอยากเห็นบ้างอ่ะจะมีแบบรวบรวมไหมคะไม่มีเลยเหรอคะ
อุ้ยไม่มีแล้ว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 เขาลืมกันไปหมดแล้วแต่ว่า คงจะมีเซอร์ไพรส์อะไรออกมานะครับให้เห็นในช่วงปี2ปีนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คิดถึงอ่ะคิดถึงแล้วก็โหยหาที่จะกลับไปสร้างผลงานบ้างนะครับเพราะว่าได้คลุกคลีกับศิลปินมาเยอะนะครับแล้วก็รับฟังเอาไปจัดแสดงเป็นภัณฑารักษ์แต่ตัวเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่มีโอกาสนะครับก็อยากจะมีส่วนในการทำบ้างนะครับในอนาคตอันใกล้
ค่ะ จะรอดูค่ะ
ครับครับ
<laughs> เมื่อไหร่ท่านจะทำอย่าลืมให้เราไปถ่ายด้วยนะคะได้แอบเห็นนิดนึงนะคะเป็นบุญตาค่ะ
ดีดี ได้ได้ อาจจะ จัดนิทรรศการคู่ก็ได้
โอ ตายแล้วค่ะท่านเป็นเกียรติอย่างสูงมากเลยค่ะเพราะยังไงไหมคะยูคิดว่านะคะหลายๆคนนะคะคงจะรู้สึกว่าประทับใจคิดว่าวันนี้คงจะไขข้อข้องใจข้อสงสัยนะคะใครก็ตามทีนะคะที่โอ้ยอยากจะรู้จังเลยนะคะถึงเรื่องราวของท่านประวัติของท่านปลัดนะคะวัฒนธรรมนะคะที่บอกโอ้โหใครๆบอกว่าสุดฉีกค่ะนี่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ท่านให้เกียรติกับทางรายการของเรานะคะนี่นะคะโยมีนะคะสปอนเซอร์นะคะมอบให้นะคะท่านอาจจะเป็นรายการศิลปะแต่ว่ามีเป็นผลิตภัณฑ์ความงามนี้มอบให้ท่านได้ไหมคะ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับโยครับยินดียินดีอย่างยิ่งครับ โอ้ ดีดี
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณวิเลนดอฟนะคะขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็นะคะอันนี้นะคะเป็นสี
ขอบคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
artistic นะคะเป็นสีของคนไทย
โอ้ดีดีดีครับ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 
ทำผลิตเองนะคะนี่นะคะขอบคุณมากๆนะคะค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะบริษัท
ขอบคุณมากครับ
TQM ค่ะอย่าลืมนะคะทุกๆวันพุธนะคะต้องติดตามนี้เลยค่ะคอลัมน์ศิลปะนะคะต้องบอกว่าต้องเรียกว่าคุกวงในเลยนะคะในคอลัมน์ค่ะ Art Society ในหนังสือพิมพ์ Dara Daily ค่ะและอย่าลืมคลิกไลค์แฟนเพจของ Daily Art Show ด้วยค่ะวันนี้นะคะเราทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ